เปิดใจแองจี้ข่าวใส่ไข่กับเรื่องราวสุดระทึก เพื่อนบ้านโยนระเบิดถือดาบขู่กลางชุมชนลำปาง แองจี้โปรดิวเซอร์รายการข่าวใส่ไข่ ได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์สุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัว หลังจากถูกเพื่อนบ้านคุกคามอย่างหนักในจังหวัดลำปาง เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่เป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ทั้งครอบครัวต้องอยู่ในภาวะหวาดผวา และต้องย้ายบ้านชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเพื่อนบ้านของแองจี้ ซึ่งทราบชื่อภายหลังว่านายฟลุก ได้เริ่มแสดงพฤติกรรมคุกคาม โดยการส่งเสียงดังและข่มขู่ในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายฟลุกได้จุดประทัดและโยนระเบิดปิงปองเข้าไปในบ้านญาติของแองจี้ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวของเธอ แต่ยังรวมถึงเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ต้องอยู่ในความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้พยายามเข้าไปพูดคุย และเตือนนายฟลุกให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว แต่กลับถูกข่มขู่ด้วยการชักมีดเข้ามาใกล้ตัว เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความรุนแรง และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นต่อชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้อง จนกระทั่งถึงวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤติกรรมของนายฟลุกกลับยิ่งรุนแรงขึ้น ในช่วงคืนวันสิ้นปี หลานสาวของแองจี้ซึ่งเดินทางกลับมาที่บ้านเพื่อเก็บของ ถูกระเบิดปิงปองที่นายฟลุกขว้างมาใส่ จนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แม้ว่าหลานสาวจะไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง แต่เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทุกคนในครอบครัวตัดสินใจที่จะอพยพออกจากบ้านชั่วคราว เนื่องจากเกรงว่าความรุนแรงจะบานปลายจนเป็นอันตรายถึงชีวิต ความเดือดร้อนของครอบครัวแองจี้ไม่ได้จบลงแค่การเผชิญหน้ากับเหตุการณ์รุนแรง แต่ยังต้องแบกรับภาระทางจิตใจอย่างหนัก การตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงระเบิดหรือเสียงข่มขู่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนกลายเป็นความหวาดกลัวในทุกวัน ครอบครัวได้ตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบบ้านเพื่อเก็บหลักฐาน และช่วยให้ตำรวจสามารถดำเนินคดีได้สะดวกขึ้น พฤติกรรมของนายฟลุกยังคงไม่หยุดแค่การขว้างระเบิดปิงปอง เขายังมีการถือมีดยาวลักษณะคล้ายดาบซามูไรเดินไปมาในละแวกบ้าน และบางครั้งแจกกล้วยพร้อมพูดจาข่มขู่ครอบครัวแองจี้ แม้จะมีการแจ้งความและตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ดูเหมือนว่าพฤติกรรมดังกล่าวจะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ตำรวจได้ตั้งข้อหานายฟลุกในสามกระทงสำคัญได้แก่ หนึ่ง พยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐ สอง กระทำให้เกิดระเบิดจนเป็นอันตรายต่อสังคม สาม พกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะ แม้ว่าญาติของนายฟลุกจะออกมาให้ข้อมูลว่านายฟลุกมีปัญหาสุขภาพจิต และไม่เคยรับการรักษาอย่างจริงจัง แต่ไม่มีหลักฐานใดที่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พยายามเข้าไปดูแลและเฝ้าระวังพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นอีก ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของแองจี้ยังคงต้องเผชิญหน้ากับความกลัว และความเครียดที่เกิดจากเหตุการณ์ดังกล่าว การออกมาเรียกร้องความยุติธรรมของแองจี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาในสังคมที่ต้องการการแก้ไขในเชิงโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลผู้ป่วยทางจิตที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม หรือการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุที่ชัดเจนและโปร่งใส แม้ว่าตำรวจจะยังคงทำหน้าที่เฝ้าระวังและตรวจสอบพื้นที่อย่างใกล้ชิด แต่เหตุการณ์นี้ก็ได้สร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้คนในชุมชน ถึงความสำคัญของการรายงานเหตุการณ์ที่ผิดปกติ รวมถึงการป้องกันตนเองในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ครอบครัวของแองจี้ยังคงหวังว่าการดำเนินคดีในครั้งนี้จะนำมาซึ่งความสงบสุข และความปลอดภัยให้กลับคืนมาในที่สุด เรื่องราวของแองจี้กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ มีผู้คนมากมายแสดงความเห็นใจและให้กำลังใจเธอและครอบครัว พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้ในอนาคต